นี่ครับผม ถ้าแดดทั้งวันแล้วก็ วันเดียวครับ ก็แห้งละก็เก็บได้ ถ้าไม่ค่อยมีแดดแล้วก็วางไว้ได้เป็นอาทิตย์ครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ นี่ฮะ สวัสดีครับ EP 3 นะครับ วันนี้เราพากันมาดูการล้างเมล็ดครับผม หลังจากที่เราเก็บมาได้แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเมล็ดของ เมื่อวานนะฮะ เราเก็บ ไว้ จริงเราล้างทุกวันครับเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ จะเป็นนี่ฮะ อันนี้จะเป็น ซีเปีย B ครับ เราก็จะจดไว้อย่างนี้นะครับ อวบๆเลยครับ นี่ฮะ ซีเปีย B เพื่อป้องกันการสลับกันนะฮะ แต่จริงๆแบบ ที่เราจดไว้มีเยอะนะครับ แต่นี่จะเป็นช่วงท้ายของเมล็ดแล้วฮะ ของปีนี้ก็จะเหลือตัวอย่างให้ดู สักหนึ่งฝักครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมีตะแกรงครับ ทุกอย่าง 20 ครับนี่ฮะ เวลาซื้อนะครับ เราให้เลือกซื้อหลายๆสีครับนี่ฮะ เพราะว่า เราจะได้จำได้ครับ เพราะว่าที่สวนจะมาร์กไว้คือสีเขียวอย่างนี้คือ LB แท้ครับ สีชมพูอย่างนี้จะเป็นแบบพวกไร้หนามนะครับ แล้วก็อันใหญ่นี่จะเป็นยิมโนมิกซ์ของสวนเลย นี่ครับ แต่ถ้าวันไหนไม่มี LB แท้เราก็เอามาใช้ได้ฮะ เราก็จะมาใส่ CPB เลยนี่ครับ เราก็ถอดออกมา อันนี้เป็นหลอดนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นหลอดที่เราตัดไว้แล้วเราก็ จดนะฮะ นี่ฮะ หลอดใหญ่ครับ หลอดชาไข่มุก กินเสร็จก็เก็บไว้ครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาใส่เข้าไปครับ แล้วก็มีทริคเล็กน้อยเวลาซื้อนะครับ สะดวกซื้อบางร้านนะฮะ ตะแกรงตรงนี้เขาจะรูใหญ่ เวลาเลือกซื้อเราให้ซื้ออันเล็กครับ นี่ฮะ แล้วเมล็ดจะไม่ตกลงไปนะครับ นี่ฮะ อันนี้จะสกปรกหน่อยครับ เรา ใช้มาเป็น อันนี้เข้าปีที่2ครับ ทนมาก ก็เลยดำหน่อย นี่ฮะ ให้ดูตาถี่ๆอย่างนี้นะครับ บางร้านลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน ตะแกรงเหมือนกัน แต่ว่า ตาห่างมากครับ เมล็ดจะตกลงไปครับ เวลาเลือกซื้อก็ ดูกันหน่อยครับ ต่อไปวิธีการล้างครับ ก็มีกะละมังนะฮะ เราเอาไว้รองน้ำหนึ่งอัน โอเค เริ่มกันเลยครับ เราจะมาล้าง CPIB ก่อน วิธีการล้างเราก็จะเปิดน้ำแบบเบาๆฮะ เปิดน้ำเบาๆกันเลย โอเค อย่างนี้ครับ ครับผม แล้วเราก็ หยิบขึ้นมาก็บีบลงไปเลยครับ เวลาบีบ ให้กดให้เอามือกุมๆเมล็ดไว้นะครับ ไม่งั้นเขาจะกระเด็นออกมาข้างนอก พอเราบีบแตกเสร็จเราก็หงายขึ้นมาครับ แล้วก็ล้างน้ำครับ นี่ฮะ ใช้นิ้วโป้งบิด บีบี้เข้าไปครับ เมล็ดเขาก็จะหลุดลงมาฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ เมล็ดเขาก็จะหลุดออกมาครับมีฝักหนึ่งได้เยอะนะครับ แต่ว่าอัตราการงอกนี่เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับเพราะว่าซีเปียบีคราวแล้วผมเพาะไปนี่ ขึ้นไม่ค่อยเยอะครับ พอหมดแล้วก็พักไว้ครับโอเค นี่ฮะ โอเค ซีเปียบีเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่ยิมโนมิกครับ ถ้าเป็นพวกตัวยิมโนมิกเราใช้อันใหญ่นี่ครับ นี่ฮะยิมโนมิกก็จะเป็นเมล็ด นี่นะครับ ร้อยพ่อพันแม่ที่เราผสมให้ดูนะฮะใครยังไม่ได้ดูก็ เข้าไปได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้การผสมดอกนะครับนี่ฮะโอเค เราก็ล้างกันไปเลยครับ วิธีการเก็บก็มีนะครับในคลิปของเราใครยังไม่ได้ไปดูก็กดดูได้ครับ มีตัวอย่างการเก็บให้ดูนะครับ นี่ฮะ ล้างไปครับ ถ้าล้างรอบนึงก็ได้หลายหมื่นเมล็ดนะครับ ถ้าเพาะไม่ทันทางร้านทางสวนเราก็มีแบ่งนะครับ ใครสนใจทักเพจมาได้ครับ แบ่งกันไปลุ้นนะ แต่รับรองว่าด่างแน่นอน ปีนี้เราคัดแต่ต้นด่างครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะล้างไปก่อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเราจะตัดมาอีกทีนึงครับ โอเคครับ ต่อกันเลยครับคราวนี้เราพอเราล้างเมล็ดเสร็จนี่ฮะก็จะได้อย่างนี้ครับหลังจากเราล้างเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำยาล้างจานครับ ใส่มือมานิดนึงครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ใส่มาแล้วก็ล้างเลยครับ น้ำยาล้างจานของเราฮะ ยี่ห้อที่ใช้ล้างจานทั่วไปนะครับ เราจะวนไปวนไปฮะน้ำยาล้างจานจะทำให้พวก ตัวเนื้อของเขาหลุดง่ายนะฮะ ถ้าน้ำน้อยก็เปิดน้ำสะอาดลงไว้ด้วยครับ เปิดน้ำใหม่แล้วก็วนครับวนเร็วๆไปเลยนี่ฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะพอมันมีน้ำยา ล้างจานก็จะทำให้ พวกเนื้อพวกอะไรของเขานี่หลุดไปง่ายครับ หรือจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แต่ทางสวนของเราจะใช้แบบนี้ครับ โอเค ถ้าดู ครับ จุ่มลงไปด้วย จุ่มลงไปหน่อย แล้วก็ขึ้นมาครับ เหมือนเราซักผ้าครับ ขึ้นลงขึ้นลงฮะ ทำให้เขา สะอาดครับ
เดี๋ยวเราก็จะเอาอีกตะแกรงนึงมาวนต่อเลยครับอันนี้เราก็พักไว้ก่อนรอเปลี่ยนน้ำครับ อันนี้เป็นอันใหญ่นะครับอันนี้เป็นยิมโนที่เราล้างเมื่อกี้ครับอันนี้ก็ใส่
ใส่น้ำยาล้างจาน เยอะเข้ามาอีกนิดนึงครับ โอเคนะครับ ล้างไปเลยครับ เราก็วนไปเลย วนไปเลย วนเร็วๆไปเลย นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ เหลือบไปเห็นครับ เก็บเมล็ดช้าครับ มีงอกในฝักด้วยครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ย จะมีสีเขียวๆนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห งอกในฝักครับ เก็บช้า ต้องคอยดูนะครับ บางฝักถ้าไม่แตกนี่ ไม่ได้หมายความว่าไม่สุกนะครับ เปลือกเขาหนาครับ ถ้าต้นไหนเน้นๆหน่อยก็ต้องจดวันที่ผสมเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร หลังจากเราล้างเสร็จเดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะครับ ว่าเราเอาตากแดดยังไงนะครับ วิธีการ ผึ่งให้แห้ง โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับ หลังจากเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาวางในโรงเรือนของเราครับ โรงเรือนที่สแลน 50% นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ แดดก็จะประมาณนี้นะครับ ตรง นี่แดด 50% ครับ ก็จะมีกองแสงหน่อย นี่นะครับ เราก็จะเอากระดาษทิชชู่วางครับ วางเลย แล้วก็ซับ ลงมาซับข้างล่างช่วยให้เขาแห้งไวๆนะครับ โอเค นี่ครับ เขย่าให้น้ำออกหน่อย โอเคครับ นี่ แล้วก็วางผึ่งไว้เลยครับ นี่ฮะ ตากแดดไว้ครับ แดดมาพอดีครับ ตอนบ่าย ซับต่อไปเลย นี่ฮะ นี่ครับ เราก็จะผึ่งแดดไว้นะครับ เดี๋ยวเอาอันที่ไม่ได้ใช้ออกไปก่อนจะได้วางง่ายๆ โอเค นี่ครับ ซับไปเลยครับกระดาษทิชชู่เอาวันใหม่ๆก็ได้นะครับมันเปียกแล้วอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยว จะแห้งไม่ทันครับ เพราะว่าวันนี้เราล้างช้าไปหน่อย แต่ถ้าวันไหนแดดดีๆนี่แห้งครับ ไม่ต้องซับก็ได้ โอเค เนี่ยซับไปครับเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ซับไปเลยระวังเด้งขึ้นมา แล้วก็ดูนะครับบางทีกระดาษทิชชู่ติดไปข้างใต้ครับต้อง อย่าไปกดมากเดี๋ยวจะเด้งขึ้นมานะ ซับให้พอหายเปียกครับแล้วก็ผึ่งแดดไปเลยครับนี่ฮะ นี่ครับผม ถ้าแดดทั้งวันแล้วก็ วันเดียวครับก็แห้งละก็เก็บได้ ถ้าไม่ค่อยมีแดดแล้วก็วางไว้ได้เป็นอาทิตย์ครับไม่เป็นไรครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็ ตากเสร็จแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้เราตากไว้วันหนึ่งครับ ตากไว้ในสแลนนะฮะ ตอนนี้เราใช้สแลน 50% นะฮะเดี๋ยวผมแพนให้ดูนี่ฮะ นี่ครับเป็น 50% นะฮะ ถ้าแดดจัดๆก็ วันเดียวก็ได้แล้วครับแต่ถ้า ไม่ค่อยมีแดดฝนตก ก็2 วัน 3 วันไปครับ หลังจากเราล้างเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาเลย เอาวันสีเขียวก่อนก็ได้เล็ก นี่ฮะ นี่ครับแล้วก็วนเลยครับเอานิ้ว ปั่นให้มันหลุดออกมาครับ ทำไปเรื่อยๆครับตอนนี้ให้หลุดออกมาจาก ตะแกรงของเราครับ นี่ฮะ นี่ครับพอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาเลย หยิบแล้ว นี่ฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ฮะจะเป็นใยขาวๆแบบนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ปลูกไปแบบนี้ได้เลย นะครับลองหยิบขึ้นมาดูฮะ แต่ถ้าไหนยังมีแบบเป็นก้อนๆอยู่แล้วก็ใช้มือบี้ได้นะครับ ลองดูครับหยิบขึ้นมาอีกจะมีแบบเป็นก้อนๆ แล้วก็บี้ๆเลย อย่างนั้นแหละครับ บี้อีกลองดูมีไหม ครับหลังจากเมล็ดแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บเมล็ดกัน นี่ฮะ อย่างที่บอกตอนล้างนะครับตอนล้างของเราสีชมพูนี่ทางสวนจำว่าเป็นไร้หนามครับ ยิมโนไร้หนามเราก็ไม่ต้องมาร์กไว้ สีเขียวจะเป็น LB แท้ครับแล้วก็อันใหญ่นี่จะเป็นยิมโน mix ทั้งสวนเลยนะครับเวลาเราเพาะเราก็จะแยกกันอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บไร้หนามก่อนครับ นี่ครับเราก็จะมีซองอย่างนี้นะครับเราก็เขียนว่ายิมโนไร้หนาม วันที่31เดือน7ยิมโนนี่ถ้าเฉพาะดีต้องประมาณ2อาทิตย์นะครับถึงอัตราการงอกจะดีครับ เราก็เก็บเลยครับ เป็นซองยานะครับหาซื้อได้ทั่วไปฮะ หันมาทางนี้สิหันมาทางนี้ งั้นมันอยู่ฝั่งนี้ ไม่งั้น คนดูมองไม่เห็นครับ ใช่ เอาไปติดไว้แล้วค่อย ประคองเทลงไปครับ เห็นแล้วเทเลยเทไปเรื่อยๆระวังออกข้างนอก ที่เหลือเราก็ใช้นิ้วปัดปัดลงไปครับ วนใหม่ วนไปครับ ไม่ต้องวนแรง เขี่ยลงมา เขี่ยลงมาเขี่ยลงมา เขี่ยลงมาแล้วก็เทใส่เลยครับ เขี่ยลงมา โอเค นี่ครับ เราก็ปิดไว้นี่ฮะ รอประมาณ2อาทิตย์หรือว่านานกว่านั้นก็ได้นะครับ นี่ครับ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องทั่วไปเนี่ยครับ วางไว้ ต่อไปครับ นี่ฮะ LB แท้ ที่เราผสมไว้เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องเอาไปแช่เย็นหรืออะไรนะครับไม่เหมือนเกสรนะครับ เอาไว้อุณหภูมิห้องปกติไม่โดนแดด เก็บไปเลยครับ อันนี้จะเป็นแท้ทั้งหมดนะครับ ดอทฟูหนามทีหนามเดียว แบบทีบ้างทีมีหมดครับ ตัวที่ เรา เน้นๆจับคู่กันเราแยกไว้แล้วนะครับแต่นี้จะเป็นแบบผสมมิก ให้ดูครับ โอเค ปิดเลยนี่ฮะ เราก็จะปิดไว้ครับ นี่ครับ ใครอยากได้แบ่งทักมานะครับราคาเบาๆครับ รับประกันแท้แน่นอนเพราะตอนผสมเราเช็ด ครีมตลอดนะครับ นี่ครับ ต่อไปจะเป็นอันใหญ่นะจะเป็นแบบมิกทั้งสวนนะครับ เราจะเก็บใส่ขวดแก้วอย่างนี้เลยครับ จะมีใยขาวๆครับไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะเดี๋ยวเวลาเราโรยไปก็ปลูกได้เหมือนกันหมด เราจะเก็บใส่ขวดแก้วหรือว่าขวดพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก แต่ถ้าแนะนำจริงๆเป็นพลาสติกจะดีกว่าครับเวลาตกจะได้ไม่แตก อันนี้ทางสวนของเรายังไม่ได้เปลี่ยนครับอันตรายเหมือนกัน เพราะถ้าตกทีนึงนี่ไม่รู้จะเก็บยังไงเลยครับ เราก็ถูไปฮะ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นขวดของกาแฟเจ้าหนึ่งฮะพอดีที่บ้านกินก็เลยเอามาใช้ครับ เอามือประคองปากขวดไว้ เอามือประคองปากขวดไว้ดีกว่า จับ เข้าไปลึกๆนี่ เอาตรงนี้ติดเลยไม่ให้มันหล่น ใช่ เทไปเลยครับ ถ้ามีสองคนช่วยกันก็ได้นะครับอย่างนี้ฮะ ก็จะเร็วขึ้น เกี่ยลงมาเลยนะครับ ร้อยพ่อพันแม่อยู่ในนี้หมดครับ ปิดฝาให้คนดูดูหน่อย โอเค นี่ครับผม เสร็จแล้ว ยิมโนมิกซ์ของเรานี่ก็แบบ ถ้าว่างเราก็จะเพาะนะครับ เราก็เลยไม่ได้จดวันที่ แต่ก็ อาทิตย์2อาทิตย์นะครับ แล้วแต่หรือว่าเป็นเดือนก็เพาะได้นะครับถ้าว่าง โอเคครับใครสนใจหรือว่าอยากได้เมล็ด ยิมโนนะครับแบ่งก็ทักเพจมาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ข้างล่าง ราคาทักมาได้เลยครับ ราคากันเองฮะช่วงนี้ มีแท้มีไร้หนาม ไร้หนามนี่ก็ผสมกับต้นด่างนะครับ แต่ยังไม่ค่อยนิ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาไปลุ้นกันครับนี่ฮะ ขอบคุณมากนะครับใครชอบก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเพจของเราด้วยนะครับผม